สวัสดีครับ พี่ท่อไก่ป่าครับ วันนี้มีโอกาสมาลงคลิปให้ดูนะครับ นี่ครับ เจ้าเวีย อายุ 8 ปีกว่าจะ 9 ปีแล้วครับ กำลังถ่ายขนคอครับ นี่ครับ หงอนก็เล็กแล้วครับ ขนคอร่วง ร่วงจะหมดแล้วครับ เป็นไก่น้ำหนึ่งนะครับ ไก่น้ำหนึ่งที่อายุมาก มากที่สุดนะครับ ไก่ทรงใหญ่นะครับ อ้วนมากครับ ตัวหนัก อายุจะ 9 ปีแล้ว ยังอ้วนสมบูรณ์มากครับ ไม่เคยป่วยนะครับ ไม่เคย นี่ครับ ขนคอดำขึ้นแล้วครับ หงอนก็เล็กแล้ว แต่ว่ายังขันอยู่นะครับ ปล่อยทับตัวเมีย ก็เลยยังขันอยู่นะครับ นี่ครับ ผลงานเขาครับ <laughs> แม่ไก่เหลืองครับ ลูกไก่ก็เลยออกเหลืองๆ ครับ รอดูว่าจะโตกี่ตัวนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ